ย่าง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 ใส่กล้วยเฮาใส่ มาย่างมาย่างย่างย่างเพื่อเออเอากล้วยเฮา โอ้แหละละ กล้วยเฮาเนาะ ทาแน่ทาที่ละทาก่อน ทาแน่ ฮะ กับหลานหน่อยพี่น้องปลากล้วย ฮะ กล้วยพี่น้องกล้วยบรรยากาศไทยน่ะ กล้วยลานหน่อย ย่างย่าง เดี๋ยวมายายเอิญฮะ ยายเอิญ ตัวเป็นเฮาบ่ ฮะ เถียงคนละตัวไปเอาควายมาเฮาบ่ ฮะ เมื่อบ่ ฮะ ไปได้สะ ฮะ บ่เที่ยวเอิญเฮาบ่เที่ยวเกินเอาไม้เกินเฮาสมัย ไม้เกินเอาเอิญเฮา ไม้ ไม้เกินเอาซะ แบบคนชนบ่ ฮะ สายมันดูทาสาย สายหินมา สายสายพี่ที่ให้เบิ่งนะ สายโอ้ของดีตัวน่ะ พวกบ่สนเนาะ ไปย่าง ฮะ เผา ไปย่างย่างควายเฮา ควายพี่น้องเนาะควาย ควาย พี่น้อง เอาเอา เอา เอา ย่างย่านควาย เออ แล้วมีของดีมีของดีครับวะ เฮ้ยเฮ้ยเอ็ม ย่านบ่ เอ้ยเฮ้ยเอาย่านเอา มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวขยันทีมมามาก่อนย่างมา ย่านควาย เออ เออย่านแห้งบ่ล่ะ ทีมน้ำมือที่ทีมขยันทีมย่านทีมทีมน้ำมือตัวฮะ ทีมที่ขยันไล่ได้เอา เออย่านบ่ ย่านแห้งบ่ เฮ้ย เอาเอาอะไรล่ะ ย่านกล้วย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไล่ละไปไล่ละ
หากอ้ายบ่โสดหรือว่าแฟนเพอวางเด้ออย่าเว้าต่อ จาก
ย่านงัว
แฟนอ้าย
อย่ามาไว้ม้อยย่านงัวแล่นไว้
เสียงหล่อ
เฮ้ยเอา ซื้อใหม่เลย เฮ้ยไม่ไรแล้วเออเออ
ฮัลโหล สัญญาณขาด
เอามามา มามามา
เป็นน้ำเครือข่าย
น้ำน้ำ
ของเครืออยู่บ้าน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โสดและจริงใจ หน้าตาฐานะ มันบ่สำคัญ
ตาเลยลงเลย
โทรมาอีกครั้งเพราะเจ้าของเบอร์ โทรนี้ ยังรอ
น้ำพี่น้องแม่น้ำ อืม หนาวฮะแม่มาแล้ว